สวัสดีครับเชฟเวลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกทุกท่านนะครับ สมมติมีปัญหาเรื่องของของคาวต้องทำยังไงนะครับใช้วัตถุดิบจากเบเกอรี่ทำของคาว ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องคิดครับเชฟเวลเมอร์อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่รายการเชฟช่วยคิดครับ ยินดีต้อนรับนะครับรายการนะครับเชฟช่วยคิดนะครับ เมนูของวันนี้นะครับจะเป็นมัฟฟินทูน่าโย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 จนไม่รู้โยอะไร จนไม่รู้โยอะไรจนไม่รู้โยอะไร
จนไม่รู้โยอะไร
มายองเนสนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับ โอเคอันดับแรกนะครับ อันนี้เป็น English muffin นะครับโอเคผ่านตรงกลางเข้าไปนะครับ อันนี้จากตู้เย็นออกมาเนาะ ถ้าเนยเค็ม เค ซี จี นะฮะ Imperial นะครับ เพิ่มความหอมนะครับ และพันมายองเนสผสมกันนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเข้ามาที่เตาใช้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ องศาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ และส่วนของที่ไส้นะครับ เราจะใช้ไข่ต้มเสร็จแล้วทั้งฟองเอาไปอีอีอีออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บจะเพิ่มทูน่ากระป๋องเข้าไป ปรุงรสหน่อยหนึ่งเกลือพริกไทยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราจะตัดนะครับมายองเนสนะครับสองช้อนโต๊ะพอ texture คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ต้องร้อยหนึ่งกับห้าสิบ ร้อยหนึ่งน่าจะเป็นเขาเรียกว่า solid นะครับ ที่ไข่กับทูน่าโอเคห้าสิบจะเป็นมายองเนส เสร็จปุ๊บเคล็ดลับอันหนึ่งใช้ซันควิสนะครับ อันนี้ของ เค ซี จี Group เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อทำให้เรากินต่อได้นะครับ เราใส่ความเปรี้ยวหวานหน่อยหนึ่งเข้าไปได้ แน่นอนลืมไม่ได้เลยนะครับ คือมอสซาเรลล่าชีส shred นะครับ ใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปที่มาฟินของเรานะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะใส่เชดดาร์ชีสนะครับ แผ่นหนึ่งนะครับ ทั้งอันนะใส่เข้าไปที่เตาอบประมาณ สองถึงสาม นาที หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศาครับ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันจะเพิ่มส้มนิดนึงนะครับ เราจะมีปาปริก้าหน่อยหนึ่งเพื่อสีสันนะครับ เสร็จแล้วครับ มัฟฟินทูน่ามาโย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 ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับในวิกฤตนี้นะครับ เราต้องสู้นะครับ เมนูนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เชฟคิดให้นะครับ